สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามกันละ มื้อนี้ก็สิพามาเลาะโคกเลาะป่าครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ก็หาเก็บเห็ดเก็บหาวคือเก่าละ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ โอ้ย มื้อนี้สิหมานบ่น้อ มื้อนี้ติดตามพ่อใหญ่เดมา ตอนเช้าๆ เฮาก็มาหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เห็ดออกคือเก่า ออกหลายอยู่ ติดตามไปว่ามื้อนี้พ่อใหญ่เดสิได้บ่มื้อนี้ สิหมานบ่ ย่างไปนำทางไปซะก่อน ก่อนจะเข้าโคก บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮา โอ้ ไป ติดตามไป สิได้บ่มื้อนี้ เอา เจอแล้วครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เป็นเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินน้อย เออ ดอกน้อยคัก เห็ดดิน เอาละครับ นี่เจอแล้ว เห็ดข้าวแป้งนี่ครับ โอ้ เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆ ครับพี่น้อง ใส่ตาใส่ เออ เจอแล้ว เออ เห็ดไหม เห็ดดินดอกน้อยน้อย นั่นน่ะ เห็ดดินดอกน้อยๆ อันนี้ก็เห็ดดินน้อย โอ้ย ได้แต่เห็ดดินน้อยเถอะเนาะมื้อเนี่ย อันนี้เห็ดไส้เดือน เห็ดไส้เดือนกินได้ อันนี้ก็เห็ดข้าวแป้ง โอ้ เห็ดข้าวแป้งดอกงามงาม อึ๊บ พุ่นน่ะ สองดอกอยู่นำกัน อะ ไปเรื่อยๆ มื้อนี้ได้แต่ดอกน้อยน้อยมื้อนี้ สงสัยพวกคนใต้เนี่ยเพิ่นเอาไปหมดแล้ว เจอพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดน้ำหมาก โอ้ย สามดอก สามดอก นี่สามดอกพุ่น อันนี้เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก นี่ โอ้ แดงๆ งามๆ เห็ดน้ำหมาก อันนี้ก็เห็ดดิน โอ้ เห็ดดินน้อยอีกแล้ว นี่เห็ดอะไร เห็ดอะไร ขาวๆ เห็ดดินอีกแล้ว มื้อนี้หมานแต่เห็ดดิน เออ แม่นเห็ดบ่น่ะ โอ้ แม่นบ่น่ะ แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น อันนี้ก็เห็ดดินน้อย เออ เอาเห็ดดินน้อยก่อน อึ๊บ นี่ นี่ดอกน้อยน้อย อึ๊บ นี่เห็ดดินน้อย ไปเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ค่อยหมานพี่น้อง ได้แต่เห็ดดินน้อย หมานก็หมานเห็ดดินมื้อนี้ เอ้า เจอเห็ดดินอีกแล้ว เจอแต่เห็ดดินนี่แหละมื้อนี้ ได้แต่เห็ดดิน สงสัยพวกคนใต้เนี่ยเพิ่นสิบ่เอาเห็ดดินเนาะ นี่ ได้เห็ดดินอีกคือเก่าละ ไป บุกป่าฝ่าดงไป อึบ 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 โอ้ย โอ้ย มื้อนี้บ่หมานปานใด ได้แต่เห็ดดินน้อย อันนี้เห็ดหยังอีก โอ้ เห็ดดินเฒ่าแล้วบ่เอา ไป ไป ย่างไป โอ้ย เนี่ย ตกหลุม โอ้ย พี่น้อง คลิปนี้ก็หมานแต่เห็ดดิน ย่างเลาะโคกจนล้าแล้ว ได้เห็ดดิน 10 กว่าดอก บ่ค่อยหมานปานใดดอกเบิ่ง มื้อนี้ แอะแยะเลยมื้อนี้ บ่หมาน บ่หมาน ได้แต่เห็ดดินมื้อนี้ เอาส่ำนี้ไว้ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เลาะโคกเลาะป่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานดอก สวัสดีครับ